สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะพี่น้องพบกันตอนแปดโมงกว่าเนาะวันพุธนะคะ วันนี้สัญญากับพี่น้องว่าจะเอาเลขสองตัวมาให้ พี่น้องจะได้หาซื้อเลขกันนะคะ เมื่อวานให้วิ่งทั้งบนทั้งล่างเนาะ งวดที่แล้ว เข้า สี่สี่นะคะเนาะเข้าสี่สี่แล้วก็ งวดนี้ก็เลย เอามาให้เร็วหน่อย งวดที่แล้วออกเบิ้ลเนาะออกเบิ้ลเดี๋ยว มันหมดเล่มพี่น้อง <coughs> ก็เลยต้องเอาเล่มอีกเล่มมาให้ สี่สี่ แล้วก็ข้างบนเข้าวิ่ง เข้าวิ่งสี่เนาะที่แล้วเนาะงวดนี้ก็จะก็จะเป็นเลข เจ็ดสี่เหมือนกันนะ ที่แล้วให้วิ่งเจ็ดกับสี่งวดนี้ก็ทำได้เลขเจ็ดกับสี่ พี่น้องชอบอันไหนต้องมาหนึ่งตัวแน่ๆอ่าแล้วก็พี่น้องก็ ชอบเลขโต๊ด ก็เอาตรงนี้ไปเล่นนะคะเนาะถ้าเชื่อใจมั่นใจหรือว่ามองเป็นเลขดับหรืออะไรก็แล้วแต่มีพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเนาะว่าหวยอาจารย์นะเข้าตลอดเลยแต่ว่าไปเชื่อ อ่าเลขเด่นของใครก็ไม่ทราบอันนี้อาจารย์ก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็บอกว่า อ่ามันดับนะไม่เชื่ออาจารย์ว่างั้นรอบนี้ จะเข้า มาเล่นของอาจารย์แล้วก็จะเชื่ออาจารย์ไม่เอาแล้วหลายสิบงวดแล้วไม่ได้เงินเลยว่างั้น แล้วก็ถ้าถูกวันนี้อยากจะซื้อกาแฟว่างั้นค่ะก็ขอให้สมหวังนะคะอ่าแล้วก็ขอบคุณพี่น้องอ่าที่สั่งกาแฟมาเนาะคุณศักุณาสักอ่าศักุณาเนาะ อ่าสั่งสิบกล่องเมื่อวานนี้อาจารย์ไม่ได้ส่งเนาะเพราะว่าอ่าช่วงบ่ายรอรอกาแฟที่มาเติมล็อตหลังที่มาเพราะว่ามันขาดอยู่ อ่าขาดอยู่สองกล่องเนาะก็เลยมันขาดก็เลยรอแล้ววันนี้ส่งนะคะอ่าขอโทษด้วยเนาะช้าไปหนึ่งวันก็ จะไปถึงนู่นก็น่าจะสองวันเนาะอ่าก็ ก็คงพอดีนะคะ พี่น้องก็รอหน่อยแล้วก็มีท่านที่โทรมาสั่งแล้วยังไม่ได้โอนนะคะ อ่าบอกว่ารอลูกรอหลานอะไรก็ไม่ทราบอ่าโทรช่วยโทรบอกด้วยถ้าโอนแล้วนะคะแล้วก็หรือว่าจะให้แอดไลน์แล้วส่งสลิปมาให้ดูก็ได้นะคะโทรมาที่ เบอร์นี้นะคะ ที่อาจารย์ให้ไว้นะศูนย์ หก สอง สี่ ห้า หนึ่ง สาม สอง สี่ สองพี่น้องแคปเอาไว้นะคะเผื่อจะสั่งกาแฟลดความอ้วนหรือจะสั่งน้ำหอมหรือว่าสั่งกะปิวิตามินซีหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะสั่งเกี่ยวกับพวก ปีเสียพวงกุญแจ แก้โชคลางหรือว่าอะไรตามที่พี่น้องเชื่อถือหรือว่าจะสั่งเป็น สร้อยข้อมือเป็นหยกนะจากพม่านะ อ่าอันนี้แล้วก็ก็จะมีสร้อยคอเนาะสร้อยคอเอ่อของอาจารย์เนี่ยจะมีสองสีนะคะสร้อยคอเนาะแล้วก็จะมีสีเข้มอีกอันหนึ่งอยู่ในตู้อันนั้นมันทำโชว์ไว้เป็นสีสีอ่าเป็นสีเลือดหมูนะคะสวยมาก อ่าเอาไว้จะแกะออกมาให้พี่น้องชม เป็นชุดใส่เป็นชุดเวลาใส่ชุดผ้าไหมสวยมากพี่น้องใครสนใจก็ทักมานะคะหรือว่าอยากได้สูตรโต๊ดเล่นได้ตลอดชีพจนกว่ารัฐบาลจะเลิกอ่าหรือว่าพี่น้องอยากจะได้สูตรกำลังวันที่เข้าไม่เคยผิดเลยหลายปีแล้วนะคะอ่าอันนี้ก็ทักเข้ามาได้เนาะ ที่แล้วเลขมันเข้า <coughs> เดี๋ยวก่อนนะ <coughs> เผื่อพี่น้องเข้ามาใหม่แล้ว ไม่ไม่ไม่ได้เห็นเนาะ พอมันหมดเล่มอาจารย์ก็ไม่ได้หยิบออกมาละ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนละหมดเล่ม เข้าสี่สี่เนาะแล้วก็ อันใหม่อาจารย์ก็เลยเอาอันนี้มาอ่ะพี่น้องอาจารย์ ให้พี่น้องแคปได้เลยนะคะ อันนี้เป็นสรุปเลขบนนะล็อกเจ็ดกับล็อกสี่นะที่แล้วเข้าสี่สี่นะ ล็อกนี้ไม่รู้เข้าอะไรสี่ยังเหลืออีกตัวหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันเด่นเด่นสี่เด่นเจ็ดนะคะพี่น้องก็จัดไปนะคะงวดนี้ก็ขอให้รวยปังใครอยากเข้า วี ไอ พี มาอย่าช้าค่ะพี่น้องจะเลขจะออกแล้วจะได้เลขแล้วนะคะอาจารย์จะส่งเลขแล้วนะใครอยากจะเข้า วี ไอ พี เล่นได้ตลอดชีพจนกว่ารัฐบาลจะเลิกนะอาอาจารย์เข้า วี ไอ พี ตลอดชีพหรือหกเดือนทักเข้ามาค่ะโชคดีก็ได้คุยกับอาจารย์เองนะคะรับเข้า วี ไอ พี ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพไม่ต้องกลัวว่า เข้ามาแล้วจะเสียฟรีไม่ค่ะถ้าออกตรงนี้แล้วไม่มีไม่มีทั้งสิ้นเพราะว่าเราจะเอาสลิปพี่น้องโอนเข้าไปไว้ในไลน์แล้วก็เป็นหลักฐานนะการโกงหรือว่ารับแล้วไม่ได้เลขหรืออะไรฟ้องได้อันนี้ฟ้องได้เลยถ้ามีผิดกติกาอย่างที่อาจารย์พูดนะคะ ไม่ต้องยืนมองไม่ต้องยืนรอเรามีโชคมีวาสนาได้เนาะปลดหนี้กันได้รวยแล้วก็รวยอีกเนาะคนที่เขารวยกันเงียบๆเยอะแยะนะคะ อ่าไม่ต้องอ่าไปนั่งหาหวยฝันหวยอะไรต่ออะไรอยากเข้ามาก็ตามนี้ตามเบอร์นี้นะคะ แคปได้เลยนะอ่าศูนย์ หก สอง สี่ ห้า หนึ่ง สาม สอง สี่ สองเผื่อว่าโชคดีก็จะได้คุยกันนะคะเข้ามาได้เลยเนาะไม่ต้องรอเขารวย รวยได้เราก็รวยได้เขารวยได้เราก็รวยได้เนาะอ่ะตามนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะอันนี้ก็ สูตร สูตรคัดเล่นเนี่ย ก็เลือกเอาพี่น้องพี่น้องชอบเลขอะไรก็คัดเอาเลขเอาแล้วก็ อ่ามันก็จะมีเลขเบิ้ลอยู่ตามนี้ เลขเบิ้ลก็จะมีห้าห้าสามสามหนึ่งหนึ่งเนาะรอบนี้แล้วก็หกหกแปดแปดศูนย์ศูนย์อ่าอันนี้จะเป็นเลขเบิ้ลเพราะว่าสูตรมันเบิ้ลมันก็จะออกมาเบิ้ลเยอะนะอ่าพี่น้องชอบอันไหนก็อย่าลืมแล้วกันกลับทุกครั้งนะคะเพราะว่าเลขอ่ะมันส่วนมากมีออกกลับเนาะที่แล้วก็เข้าแบบนี้เข้าสามสองอ่าก็มีกลับให้ด้วยสองสามถ้ามีกลับให้แล้วเนี่ยเลขก็จะน้อยแต่อันไหนไม่มีกลับมันก็จะกลายเป็นแปดหางหรือเจ็ดหางถ้ากลับแล้วก็เหลือจะหกหางแค่นั้นนะคะอ่ะอันนี้ก็พี่น้องก็แคปเอาเนาะ อ่ะ วิ่งบน หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่า วิ่งล่าง รอบนี้วันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะคะวันเดือนพฤศจิกาเนาะ อ่า พี่น้อง วันที่ยี่สิบนะที่จะถึงนี้นะคะเป็นวันเกิดอ่าวันเกิดของอาจารย์นะคะ อ่ามันไม่ออกก่อนก็ออกหลังพี่น้องก็ลองเล่นติดๆนะสองศูนย์ <laughs> บอกตรงนี้นะสองศูนย์แล้วก็ อายุอาจารย์ก็ถ้าอ่า ถ้าถ้าพศ อาจารย์เกิดศูนย์หนึ่งเนาะมันก็จะหกหกหกเจ็ดประมาณเนี้ยลองดูเผื่อพี่น้องได้เพราะว่าอาจารย์บอกทุกปีออกทุกปีเนาะแต่เดือนนี้เป็นเดือนเดือนเกิดของอาจารย์นะคะเผื่อจะได้เลขโชคลาภ เอ่อ วิ่ง หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะเลขตรงนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็มันเป็นเดือนเกิดของอาจารย์ใครอยากทำบุญใครอยากทำบุญกับอาจารย์เพราะอาจารย์ก็จะตะเวนทำบุญนะแล้วก็ช่วยผู้ที่ยากไร้ช่วยผู้ที่กำลังเดือดร้อนอยากจะร่วมบุญด้วยกันก็ ก็เชิญได้นะคะอ่าก็จะเป็นสายบุญด้วยกันเนาะอาจารย์ทำบุญคนเราไม่รู้ว่าจะจากกันไปเมื่อใดนะทำบุญเอาไว้ทำกุศลเอาไว้ร่วมกันเนาะอ่ะตามนี้เออนี่ไงสี่สี่เห็นไหมคะพี่น้อง งวดที่แล้วนะออกสี่สี่นะงวดนี้เลขเหมือนเดิมนะพี่น้องชอบอันไหนก็จัดไปนะคะ อันนี้ก็เป็นบนเนาะพี่น้องก็แคปได้เลยนะคะถ้าสูตรพี่น้องสนใจสูตรไหนทำไม่ถูกทำไม่อะไรก็บอกกันได้นะคะเดี๋ยวอาจารย์ก็จัดให้งวดนี้จะเข้ามาบอกสูตรดับด้วยก็สัญญาไว้เดี๋ยวจะเข้ามาบอกนะคะหลักร้อยก็เหมือนเดิมนะหลักร้อยมีแปดมีศูนย์อ่ามีสองงวดที่แล้วหลักร้อยเข้าศูนย์นะคะเนาะเชื่อใจกันก็ตามเข้ามานะคะ วี ไอ พี อันนี้เข้าได้ทุกหลักนะไม่ใช่เฉพาะหลักร้อยอย่างเดียวสามตัวหน้าสามตัวท้ายซื้อลอตเตอรี่อย่าลืมติดพวกนี้ไว้เขารวยกันก็เพราะสามตัวหน้าสามตัวท้ายนะบางคนได้ แปดพัน ได้คนได้หลายหลายหมื่นบางคนติดเอาไว้เป็นฟ่อนๆบางคนชอบเล่นหลักเดียวตัวเดียวล็อกเดียวเนี่ยโหได้ลอตเตอรี่กันเยอะนะคะอ่ะมีอะไรก็ทักทายกันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะอยากคุยอะไรก็ทักทายเข้ามาอ่า อ่าถ้าจะสั่งของเนี่ยพี่น้องพี่น้องโทรมาดีกว่านะ หรือว่าให้เบอร์โทรไว้ใน YouTube ก็ได้หรือในเพจก็ได้เดี๋ยวอาจารย์ เห็นแล้วก็จะติดต่อเข้าไปนะคะ จะติดต่อเข้าไปคุยกับพี่น้องอันนี้ไว้ตรงนี้เนาะอ่ะเลขใหม่ตรงนี้นะพี่น้องอยากได้อะไรก็ทักกันเข้ามาโทรกันมาคุยกันนะคะ เอ่อเป็นสายบุญด้วยกันเนาะช่วยซื้ออะไรก็ได้กาแฟกาแฟนี่ได้ผลจริงๆพี่น้องเป็นผลไม้สามสิบเอ็ดชนิดมีทั้งผลไม้ที่เป็นอะโวคาโดนี่ก็จะมันแทนเลยแทนอ่าคอฟฟี่เมทพวกนั้นเลยแล้วก็น้ำตาลก็จากหญ้าหวานแล้วก็ผลไม้ เป็นพวก ลูกพรุนหรือว่าจะเป็นมะขามป้อมอะไรต่ออะไรเนี่ยจะเป็นยาระบายเนาะอันนี้ได้ผลจริงๆถ้าพี่น้องอ้วนเยอะเป็นร้อยๆกิโลพี่น้องอย่าลืมทานเลยดื่มเช้าก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนอาหารเที่ยง แล้วจะลดเร็วมากนะคะน้ำหอมก็มี น้ำหอมก็ยังเป็นโปรที่อาจารย์ยังไม่ ยังไม่ ไม่ขึ้นราคานะยังโปรอยู่เดิมหัวน้ำหอมจากฝรั่งเศสนะคะ อะอยากได้อะไรกะปิกะปิหวานกะปิเค็มหรืออะไรก็แล้วแต่พี่น้องอยากได้ก็ทักเข้ามานะคะ อ่ะวันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะอันนี้เอาเลขมาให้ตามสัญญาพรุ่งนี้อย่าลืมกดติดตามกันไว้พรุ่งนี้ก็จะมีเลขเข้ามาอีกนะคะอ่าแล้วก็ใครใครอยากเข้า วี ไอ พี อยากรวยเหมือนเขาอยากจะหมดหนี้ปลดสินอยากจะหมดทุกข์หมดโศกอะไรก็ทักกันเข้ามานะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงโชคดีเช่นเคยนะคะสวัสดีค่ะ